It kills my heart to see your eyes are no longer on me. It kills my heart to know you don't think this love could grow. 'Cause everywhere you go, you know I would follow.
สวัสดีครับ ผมโทนี่ รากแก่นนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาลง คือเราเคยได้ลงปกของ Attitude เล่มแรกครับ แล้วก็ ตอนนี้ได้ลงมาอีกรอบ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีซิกแพคหรือว่ามีอะไรกับเขานะครับ วันนี้ไม่รู้เลยครับว่าคอนเซ็ปต์เสื้อผ้าเป็นอะไรนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราทำลงไปก็คือ ความมันครับ เป็นเด็กแสบ คอนเซ็ปต์การถ่ายวันนี้คือเด็กแสบ ตอนนี้เดี๋ยวมีละครเรื่องหงส์ครับ แล้วก็มีละครเรื่องเจ้าสาวของอานนท์นะครับ แล้วก็มีหนัง เรื่อง My Hero แล้วก็เรื่องคนอกหักครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับเด็กแสบ ครับ น่าจะเดือนสิงหานี้แล้วนะครับ ฝากเด็กแสบด้วยนะครับ